เราเอาถุงปุ๋ยมาใส่
อืม
ประมาณหมื่นลูกแล้วครับ
บอกตรงครับ ผมเคยรู้สึกเบื่อกับการอยู่บ้านคนเดียวเหมือนกัน
น้ำก็เริ่ม มาสูงขึ้นตลอดเวลา
มีทีวีให้ดูท่านผู้ชมดูไป
ผมต้องเอาถุงปุ๋ยใส่ทรายเนี่ยไปอุดตามท่อระบายน้ำเพื่อป้องกันน้ำทะลักเข้ามาในส่วนเมือง
คอสชอีกแล้วแม่งเอ้ย ฮัลโหลสไป ไม่เห็นไหมครับหมาผม ไม่เห็นนะเปิดไฟ อ่า ฮัลโหลสไป ฮัลโหล ฮัลโหลสไปฮัลโหล สไป ฮัลโหล อืมนั่งเรียบร้อยนั่งลงเดี๋ยวนี้เลย นั่งอ่าดีมาก เด็กดี ไปเลยเลยปะ ไม่เอาวันนี้ไม่เล่นด้วยวันนี้เบื่อแล้ว มา เข้ามาเร็วมา มันมาแล้ว ไม่ใช่ไม่ใช่ไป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  นั่งให้เรียบร้อย นั่งให้เรียบร้อยจะนั่งไหม จะนั่งไหม นั่งให้เรียบร้อยเดี๋ยวนี้นะ ไม่นั่งไม่นั่งเอาไว้กูไปก็ได้ อันนี้ อันนี้ก็จะเป็น ห้อง อันงี่เง่าของผมนะฮะก็ ก็นั่นแหละฮะ เออ แบบแบบมาอันนี้ก็เป็น สภาพรอบๆครับคุณจะเห็นนะครับว่ากีตาร์โหผมเยอะมากครับผมรวยครับพูดง่ายๆครับโหไม่ใช่นะครับ ไม่ได้รวยครับของพ่อคุณหมดเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นโซนที่ผมทำงานนะฮะก็ จะมีเนี่ยฮะเป็นแม่งมืดว่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวขอเปิดไฟก่อนอันถ้ากลับมาอีกรอบนะฮะก็ ก็จะเป็น แผ่นรองเมาส์ของ Razer นะฮะก็ไม่แพงมากครับราคาอยู่ที่ แปดพัน นะฮะ รอเล่นเว้ยสามสิบห้าบาท ด้วยแปดร้อยสิฮะ Razer นะครับหนังก็เป็นผ้านะฮะ ล่างนี่ก็เป็นยางอย่างดีเลยฮะ แล้วนี่ก็เป็นเมาส์ของตืดอะไรสักอย่างฮะ โอ้ flashlight ตืด ครับเมาส์กากๆเมาส์หนึ่งฮะอันนี้ก็เป็น คีย์บอร์ดที่ผมใช้คีย์บอร์ดรูปหนึ่งครับ ผมเคยใช้นะครับ <coughs> มานี่เลย ผมเคยใช้ตัวนี้ครับ อีอะไร ใช้ตัวนี้ฮะ มันเละขี้อยู่แล้วฮะ ปุ่ม spacebar นะฮะ คนดูระดับปุ่ม spacebar ครับ นะครับผมผมผมกดลงไป แม่งปุ่มค้างลงไปเลยฮะ แล้วก็แงะขึ้นลำบากมากครับ เย็ดไหมขึ้นหลัก อะไรจะลำบากขนาดนี้ ไม่ขึ้นนะไม่ขึ้นใช่ไหมกดลงไปเลยได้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  ถ้ามึงไม่ขึ้นมึงก็ไม่ต้องอยู่บ้านกู ชิบหายอันนี้ครับก็ ฟังผมนะฮะก็มีแสงด้วย อยากเปิดให้ดูแสงสีแดงอะอย่าคิดมากเลย ผมก็นี่ครับกล่องโทรศัพท์ตัวใหม่นะฮะ ไปซื้อกันได้นะฮะ เนี่ยผมค่อย บัง นะก็วันนี้ไม่มีอะไรมากนะ ก็มารีวิวโง่ๆฮะรีวิวโง่ๆวันหนึ่งนะฮะ ก็ วันนี้จะมารีวิวอ่ะ อืม บัตรทูมันนี่ฮะ เดี๋ยวตรวจก่อนมีเท่าไหร่ เนี่ย โฟกัสไปฮะ ดูตังค์ฮะ ตื่นตื่นตื่น ผมจะบอกรหัสแล้วฮะจริง ครับห้าสี่สามสองคนมันก็ต่อกด stop ไปเสร็จอันนี้ผมแจกฟรีเลยฮะ อ่าฮะใครโง่ก็เอาไปเถอะครับเพราะผมใช้ไปแล้ว <laughs> อันนี้ก็ กระเป๋าตังค์ของผมกากๆอันนึงนะไม่มีอะไรข้างในโยนแม่งออกไปดิ อยู่ทำไมไม่ไง
ความเร็วลม
เออก็
ร้อนได้อีกครั้งหนึ่ง
บ้านผมก็มีแค่นี้โอ้มันเย็นจริงๆเลยจอร์ด
ความกดอากาศต่ำ
ก็
ขึ้นฝั่งบริเวณเวียดนามตอนบน
มีแค่นี้แหละฮะก็วันนี้
หลังจากนั้นก็จะเคลื่อน
มาอยู่ผมนะฮะโลเกมเมอร์แคสเก็บอ่ะนี่กูจะเปิดตัวใหม่ทำไมวะเนี่ย
ในช่วงบ่ายๆของวันเสาร์นะครับจะสังเกต
สวัสดีผู้ชมสิ
จะสลายตัวก่อนที่จะ
สวัสดีครับผมชื่อจะไป เงี้ย นั่งลง อาจจะมาออกมาเล่นกับผมหน่อยเล่นกับผมหน่อย เล่นกับผมหน่อยเล่นกับผมหน่อยนะ แม่แม่ดูสิอ่ามันไม่เล่นกับผมเลยอ่ะแม่ ไปก็ได้ นะครับหมาผมขี้งอนเนี่ย มันมาเจอหมาอีกตัวนะฮะ
ที่พายุ
เฮ้ยสวัสดี ไม่ใช่เสือนะเว้ย นายอาจจะไม่เคยคุ้นหน้าฉันไปไกลๆเลยไปจิตแม่ง
แล้วก็เคลื่อนที่ตามเส้นสีฟ้าไปยัง
เออ
อากาศต่ำอีกหนึ่งหย่อมนะครับที่ก่อตัวบริเวณ
นะครับคสชไปข่าวแม่งก็มา
อินเดียนั่นก็หมายความว่าเส้นทางที่หย่อมความกดอากาศต่ำเคลื่อนที่ผ่านก็จะเคลื่อนที่ปกคลุมบริเวณ
ไอ้เย็ดใหม่เอ้ย
ประเทศไทยของเราด้วย
แม่งโฆษณาเหี้ยอะไรนักหนาก็ไม่รู้แต่ละอัน แม่งเอ้ย ลุงคุณอาจจะรู้ว่าครับผมอยากทำอะไร จะมาดูความเร็วของการเปิดคอมของผมกันฮะ แม่งติดเนี่ยขาวๆ มือผิวสัตว์เลยเฮีย คุณไปดูเอาเองนะคะว่า เท่าไหร่ ฮะเปิดแล้วครับเสร็จแล้ว สำเร็จแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วฮะงานนี้นะครับก็ ตื่นเช้ามาเปิดกาลีน่าเปิดนี่ฮะ นั่นคือ นั่นก็คือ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 คือคือคือกันกันนั่นแหละฮะ รอครับขอมันกากวันนิดนึง ปิดแม่งชวง We are the champion my new hope ดุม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  we อะไรขึ้นมาปิดแม่งเขาให้ เปิด YouTube ครับ เปิด YouTube ครับ เปิด YouTube ครับเปิด YouTube เปิด YouTube เปิด YouTube เปิด เปิด YouTube เปิด YouTube เปิด YouTube YouTube โหลดน้ำโหลดนานชิบหาย แม่ง นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ บ๊ายบาย